ต้องทน กับโลกธรรมแปดให้ได้ นิ่งให้ได้ คำด่ากับคำคำสรรเสริญให้เป็นอันเดียวกัน อย่าจะต้องกระทั่งกับสิ่งนี้ ด่าก็ตามสรรเสริญก็ตามให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรม อย่าไปคิดว่านี่คำด่าอย่าไปคิดว่านี่คำสรรเสริญ ให้คิดว่าเป็นอันเดียวกันน่ะ มีสติรู้ตัวอยู่วางปั๊บวางปั๊บวางปั๊บ ลูกจะเป็นผู้โดดเด่นทันทีเลย นั่นน่ะศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองด้วยพวกเราเป็นกองทัพธรรม ถ้าไปด่ากันเหมือนที่เราเห็น ในที่เขาออกรายการนั้นโอ้มันไม่เข้าท่า เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เป็นตัวอย่างที่เป็นเป็นเร็วๆซ้ำๆมันไม่งามอ่ะ ขอให้เราเข้าใจด้วยนะ เรามาทะเลาะเบาะแว้งกันทำไม ก็ต่างฝ่ายก็ต่างตั้งใจเพื่อสร้างคุณงามความดีมันก็จบแค่นั้นน่ะ นั่นน่ะ ก็เอาทำเอาวินัยนี้ออกประกาศดิ ผมทำได้แค่นี้นะท่านได้ทำได้แค่นี้นะ อุบาสกกาทำได้แค่นี้นะอ้าวช่วยกันนะ นั่นถ้าดีแต่อาศัย ศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะนี่แหละ สมัยก่อนพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในหลักคำสอนก็เราก็ก็ได้ก็ได้ยินได้ฟังก็ได้ศึกษาทุกคนใช่ไหมล่ะ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่แหละ มันก็ต้องพร้อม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 กันหมดนะลูกนะ นี่นี่พออุบาสกเขาเก่งหน่อยก็หาเรื่องกันแล้ว นั่น พอพระเก่งหน่อยทางด้านอีกกลุ่มหนึ่งก็หาเรื่องกันแล้ว มันเป็นอะไร จิตใจที่ เป็นจิตใจของพุทธะนี่มันไม่เกิดได้เลยลูก อายศาสนาอื่นก็ไม่ล่ะ ดูศาสนาอื่นก็ไม่ทะเลาะกันนะ เอากำลังไว้ทะเลาะกับศาสนาอื่นยังจะดีกว่านะถ้าเขามาทะเลาะกับเรา นี่ถ้าเขาไม่ทะเลาะกับเราก็คือจบตรงนั้น นั่นน่ะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ เป็นกลางๆทั้งหมดเลยนะ พวกเธอ ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสดาของพวกเธอก็ดีแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนศาสดาเปลี่ยนศาสนามานับถือเราตถาคตก็ได้ เห็นไหมน่ะ พระเมตตาครอบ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 ไปหมดนั่น อีพวกเรานี่มันทะเลาะกันเองนั่นน่ะ ลูกพ่อแม่แม่เดียวกันทะเลาะกันเองมันงามเหรอ ใครก็บอกว่าใครเก่งใครก็บอกว่าใครเลิศใครก็บอกว่าใครประเสริฐ พ่อนั่นเลิศพ่อนั่นประเสริฐ บกมาเราเลิศเราประเสริฐไหมล่ะ นั่นน่ะถ้าเราเลิศเราประเสริฐเราไม่ไปเถียงกับใครอ่ะ วางเป็นกลางด้วยหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ มอบการถวายชีวิตกับผู้เป็นพ่อ เพื่ออะไรกันก็ด้วยเหตุด้วยผลก็มีบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ด้วยทิฏฐิมานะ และจะเป็นส่วนรวมได้ไงเป็นครูเป็นบาเขาได้ยังไงอ่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลหรอก นี่เรื่องที่จะทำตัวเองให้เป็นพระเป็นสมณะก็ยังทำไม่ได้ ไหนล่ะ วิชาที่พระเจ้าสอน สอนลูกสอนยังไงสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่เหรือเปรียบตัวเองพระคีริ้วไม่ใช่เหรือ สอนให้มักน้อยสันโดษไม่ใช่เหรือ การสร้างก็เอาพอดีพองาม ไม่ใช่ว่าสร้างที่เลยเถิด จนไม่มีที่จะสร้างแล้วตามป่าตามเขานั่น นี่ก็โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ เกินไหมล่ะเกินความจำเป็นไหมล่ะ เวลาตายแล้วมันก็เป็นที่รกร้างอยู่อย่างนั้น ในบุญมากได้อานิสงส์มาก สร้างเพื่อเป็นถาวรวัตถุ แล้วคำสอนจริงๆเป็นยังไงอ่ะ นั่น สร้างโบสถ์สร้างศาลาร้อยครั้งพันครั้งออกทานก็ยังยังไม่เท่าอำนาจศีลเพียงวันเดียว มันก็อยู่งั้นศาลามันก็สอนใครไม่เป็นแต่อำนาจศีลสอนตัวเองได้ แล้วอำนาจศีลตัวเองทำดีแล้วประพฤติปฏิบัติดีแล้วสอนคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์นี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อันนี้ก็ดังที่เห็นโอ้ดูแล้วก็ มันเหมือนกับ ไอ้กุ้ยนะมันไม่เหมือนผู้ดีนั่นพระเราเนี่ย หาเรื่องหาราวไปทะเลาะกัน หาเรื่องหาราวไปทะเลาะกับอุบาสกอุบาสิกานู่น ทำไมจึงไม่เป็นตัวอย่างแบบอย่าง ให้กับอุบาสกอุบาสิกาเขาได้เห็นเขาได้กราบได้ไหว้ถ้าเราเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ดีแล้วตามธรรมตามวินัยแล้วเขาหาเรื่องเออสมควรที่จะสอนเขาตอนนี้ นั่นน่ะถือว่าอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ อยากเด่นอยากดัง อยากลบล้างหลักธรรมหลักวินัย นั่นเราก็รู้นี่ อันนี้อุบาสกอุบาสิกาเราก็ต้องรู้ว่าเขาพูดตามธรรมตามวินัยหรือไม่ เขายกหลักธรรมหลักวินัยขึ้นสอนไหม เขายกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนหรือไม่ เขาเป็นเดรัจฉานวิชาไหม เจ้าผีลุกปลุกผีนั่งหรือไม่ เป็นร่างเจ้าเข้าทรง ทรงหรือไม่ นั่นเราต้องดูที่ทำเครื่องรางของขลังขายทำโน่นทำนี่ขายไหม เพื่อเป็นเดรัจฉานวิชาไหมเราก็ต้องรู้ดิ เราฟังลูกเขาก็มาให้ดูดูแล้วมันก็ ปงธรรมสังเวชไง โยมเขาก็พูดถูกนะ เดรัจฉานวิชา การทำเครื่องรางของขลัง ออกจำหน่ายจ่ายแจกขาย เป็นเหรียญหรือเป็นอะไรก็ตามก็ยังถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา นี่นี่คนหนึ่งก็จัดมาลูกก็มาให้ดูลูกก็มาไอ้ลูกก็พูดให้ฟัง เอ้า อย่างนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าที่ทำเหรียญที่เป็นหลวงปู่แหวนหลวงปู่อะไรท่าน ก็เป็นเดรัจฉานวิชาหมดเลย ก็ใส่เข้ามา อันนั้นก็ยกไว้ไงยกไว้แบบไหนเราไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าครูบาอาจารย์ทำเหรียญทำอะไรไง จะเป็นสายป่าสายบ้านแล้วก็ตามเราเอาพระวินัยไว้ก่อนไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน โยมเขาก็พูดถูกนะ เธอจะทำด้วยใจยังไงก็เรื่องของเธอตอนนั้น แต่นี่คือหลักคำสอนว่านี่คือเดรัจฉานวิชา ห้ามนำเดรัจฉานวิชา นั่นนะมาเรียนหรือมาประพฤติปฏิบัติในศาสนาของพระพุทธเจ้าเราโดยเด็ดขาด เดรัจฉานวิชาคืออะไร นี่ยกออกมาตรงนั้นน่ะเดรัจฉานวิชาคืออะไร เดี๋ยวจะไปใส่เขาว่าเดี๋ยวเอ้าแล้วก็สวดพระปริตอยู่นั้นไม่ใช่เดรัจฉานวิชาแล้วว่าเอ้า มันจะเดรัจฉานวิชาได้ยังไงแปลออกมานั่น คือมีแต่พระพุทธเจ้าตั้งแต่โน้นสมัยพระวิปัสสิต วิไอ้สมัยอันนั้นวิปัสสิสนามาตุจักุมันตสสิริมโตไล่เข้ามาแต่นั้นน่ะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระวิปัสสิตโน่น เขาไล่เข้ามาจากนั่น ไล่เข้ามาจนอะไรล่ะนะโมเมเอเตจันเจไล่เข้ามานั่นน่ะ ถ้าพูดถึงในตำรานี่ที่ว่า เวสสุวรรณ ได้นำ พระปริตนี้มาให้พวกเราสวดเพื่อ ป้องกัน พวกมิจฉาทิฏฐิ พวกพญามาร พวกนี้เข้ามายุ่ง พระพวกนี่เทวดาที่เป็นเทวบุตรมารเทพธิดามารพวกยักษ์พวกอะไรนี่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีเยอะนี่ ก็ตอนนี้มาสวดเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วจะบอกว่าเป็นเดรัจฉานวิชา โง่ไหมพระเราอะ นี่แหละผู้ทำให้ศาสนาเสื่อมนะ ไหนล่ะ ที่เลิศที่ประเสริฐของตัวเองเนี่ย ที่ให้โยมเขากราบเขาไหว้ ไหนล่ะเหตุผลล่ะ โอ้มันก็น่าเกลียดนะนะ คำว่าเดรัจฉานวิชาคือโน่นสักลิงสักลาย ทำปลัดขิกทำตะกรุด จะผีลุกปลุกผีนั่งบวงสรวงเส้นไหว้ นี่นี่พวกเรานี่ก็ยังมีอยู่นี่นะ ที่เวลาที่จะสร้างโบสถ์ เวลาที่สร้างกุฏิวิหาร นั่นปักธงนั่นปักธงนี่ ในวัดวาราม บวงสรวงเส้นไหว้ นี่ถือว่าเดรัจฉานวิชา เอ้ยนี่ถือว่าเดรัจฉานวิชาหรือไม่ โยมก็ถามมานั่นนั่น ถ้าจะบอกว่าเดรัจฉานวิชา ก็ยังไม่สมบูรณ์แต่เข้าข่าย นะ เป็นการบวงสรวงเซ่นไหว้เหมือนกับไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะการทำอย่างนี้ยังไม่ถือว่าทำเครื่องรางของขลังเอาออกจำหน่ายจ่ายแจกแต่เป็นการเริ่มต้นแห่งการเข้าข่ายเดรัจฉานวิชา นี่เราไป